แต่ว่าเขาผัดผัดไข่เหมือนเหมือนผัดไข่ได้แยกกับข้าวไปเลยนะไม่ได้ผัดแบบทำให้มันไข่กับข้าวมารวมกัน แต่อร่อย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 เลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับกับรายการ ชิมไปบ่นพึมพำนะ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับเดินทางไปแถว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 เวิ้งนาครเกษมนะ ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเวิ้งนาครเกษมหรือ เกษม <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจไงนะ แต่ว่าพอดีเคยไปเห็นที่ป้ายป้ายตรงนั้นนะเขาเขาใช้ขอไข่ไม่ใช่ใช้กอไก่ แต่ผมเรียกเกษมมาตั้งแต่เด็กนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าตรงนั้นเรียกว่าอะไร อ่าวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านไปกินร้าน ร้านร้านหนึ่งนะเป็นร้านดังอยู่ย่านนี้นะจะเปิดตอนกลางคืนนะซึ่งขายแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะ อ่าร้านนี้มีชื่อว่า ข้าวผัดปูนะครับข้าวผัดปูเวิ้งนาครเกษมผมรู้สึกว่าเขามีชื่อร้านเนี่ยนะเขารู้เขาชื่อร้านว่าข้าวผัดปูช้างเผือกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทานกันครับไป ข้าวผัดปูช้างเผือกหรือข้าวผัดปูหน้าเวิ้งตั้งอยู่บริเวณถนนเยาวราชใกล้ซอยเจริญกรุงแปดหรือที่เขาเรียกกันว่าเวิ้งนาครเกษมโดยเปิดประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปเป็นร้านรถเข็นติดริมถนน คนจะแน่นร้านเร็วมากและขายไม่กี่เมนู ทีเด็ดของร้านคือข้าวผัดปู ผัดทีละชามไฟแรง ผัดข้าวให้เกรียมติดกลิ่นกระทะ หอมอร่อยไม่คาวไข่ใส่ปูเยอะ เน้นกรรเชียงปูสดเข้ากันอย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีหูฉลามกระเพาะปลาและหมี่ฮ่องกงน้ำแดงโอเคทุกเมนูครับ
อ่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ
เขาจะมีกระเพาะปลาน้ำแดง มีกระเพาะปลาผัดแห้ง มีข้าวผัดปู แล้วก็หูฉลามค่ะ แล้วก็มีบะหมี่อะไรนะ
มีฮ่องกง
บะหมี่ฮ่องกงใช่ จะมีทั้งแห้งทั้งน้ำ แต่วันเนี้ยเราสั่งเมนู กระเพาะปลาน้ำแดงข้าวผัดปู แล้วก็บะหมี่ฮ่องกงน้ำ ตอนนี้เขากำลังผัดอยู่ ก็เขาผัดแบบ พิถีพิถันอยู่นะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาชิมรสชาติว่าเป็นยังไง คือแบบ เขาผัดน่ากินอ่ะหอมมากเลย เดี๋ยวตอนนี้รอดูอยู่ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือข้าวผัดปู
อ่าข้าวผัดปูนะครับ
อืม
เอาขั้นแรกก็นี่ก่อนเลย
นี่ อันนี้เดี๋ยวบีบมะนาวก่อนนะ
ปกติแล้วคนกินข้าวผัดปูก็ต้องบีบมะนาวรอเลยอ่าบีบมะนาวรอเลย ส่วนใครจะเพิ่มเค็มเพิ่ม เพิ่มเผ็ดอะไรก็ว่านไปเลยอันนี้บีบมะนาวรอแล้วคลุกกินนะคลุกลองคลุกกิน
โอ้ขอบอกว่าเนื้อปูเน้นๆนี่ เนื้อปู
อ่ะลองลองลอง
ขอชิมหน่อยโหขอกินเนื้อปูด้วย ร้อน อืม
อร่อยไหม
ปูสดมากเลยคุณ
อืม ปูสดแล้วผัดเขาผัดดีปะ
ไม่ อืมข้าวนี่แบบเป็นเม็ดเม็ดอะคือกินเข้าไปแล้วแบบไม่ไม่เละหรือไม่แข็งเกินไปอะ
อืม
เออ แต่ว่าถ้าใครกินเค็มอะให้เติมให้เติมเค็มลงไปอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่จืด
ใช่เขาแบบทำมารสชาติคือให้เติมเองอะ แล้วกินลงไปอะไม่มีกลิ่นปูเลยนะแบบไม่มีกลิ่นแบบ กลิ่นคาวอะคือเป็นแบบปูแบบปกติเลยอะอร่อยลองชิม
อันนี้ก็ใส่ พริกน้ำปลาไปหน่อยนะ ใส่พริกน้ำปลาไปหน่อย ก็คือที่ดูนะ เขาก็ผัดปกติอะ ผัดข้าวผัดปูปกตินะก็คือไข่ ผัดไข่ผัดปู ผัดไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักผักชีต้นหอมต้นหอม ปกติอะเหมือนข้าวผัดปูทั่วไป แสดงว่าอันนี้ อันนี้พันมี
มีน้ำแดง
มี มีฮ่องกงน้ำแดงอันนี้ อะไรนะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาลองกินข้าวผัดปูป่ะ ข้าวผัดปูนะ อืม อร่อยอร่อยอร่อย เขาผัด เขาผัดให้ ให้ข้าวอ่ะ ติดติดเกรียมนิดๆเกรียมคือให้มันได้ได้กลิ่นกระทะเออ ผัดข้าวให้ได้กลิ่นกระทะนิดนึง แล้วก็ แต่ว่าเขาผัดผัดไข่เหมือนเหมือนผัดไข่ได้แยกกับข้าวไปเลยนะไม่ได้ผัดแบบทำให้มันไข่กับข้าวมารวมกัน แต่อร่อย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 เลย
ต่อไป
ปูอร่อยมาก ปู ปูเขาสดมากอ่ะ ปูเขาสดมาก
อันนี้
อืม
เอาอันนี้ก่อน
อืม อร่อยอร่อย ปลาน้ำแดง ก็ปลาน้ำแดงนะก็ ดูก็ดูปกตินะก็คือโรยผักชีใส่พริกไทย แล้วก็กระเพาะปลามีปู กระเพาะปลาใส่ปูด้วยนะ ใส่ปูด้วย แล้วก็มีต้นเห็ดเห็ดหอม เห็ดหอมอันนี้เสียงเสียงรถมันจะตีเข้ามา <laughs> อาจจะเข้าใหม่นิดนึง อ่า ก็ดูน่ากินดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินเลยแล้วกันนะไม่ไม่ไม่ต้องปรุงเขามีอะไรให้ปรุงไม่ต้องปรุงนะ
มีแค่
นี่ปะ นี่ปะ
ลองเทใส่ช้อน
ลอง ก็คือเป็นชิคโชว์อะ อืมเป็นชิคโชว์อันนี้ชิคโชว์ใส่หน่อย ใส่นิดนึง อ่ะลองเลย อันนี้กระเพาะปลาก่อนเนาะ ปลา อืมเขาทำร้อนมากอ่ะ มาในหม้อดิน ร้อน ร้อน อันนี้เห็ดหอมนะเห็ดหอม อือหือ อันนี้ปูไอ้ปู อือหือ อือหือ อืมอร่อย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 คือน้ำน้ำก็ทำ ไม่เหนียวยืดจนเกินไปอ่ะน้ำมันกำลังดีอ่ะคือเหนียวกำลังดีแล้วก็กระเพาะปลาอร่อย กระเพาะปลาอร่อยปูอร่อยคือวัตถุดิบเขาดีมาก วัตถุดิบเขาดีมากแล้วก็ ทำก็คือทำรสชาติโอเครสชาติคนจีนอ่ะ อร่อยมากครับอร่อย อันนี้บะหมี่ฮ่องกงน้ำแดงนะครับ ก็ดูแล้วไม่ต่างกับไออะไรนะกระเพาะปลาน้ำแดงนะ ก็มีผักชี แล้วก็บะหมี่ ปู แล้วก็ เอ่อ เห็ดหอม นะครับก็คือเป็นบะหมี่แล้วก็น้ำเป็นน้ำเหมือนน้ำน้ำไอ้เนี่ยน้ำกระเพาะปลา ก็คือเป็นน้ำแดงกระเพาะปลาอันนี้คลุกเลย ผมไม่รู้เขาเขากินกันยังไงนะอันเนี้ยไม่แน่ใจไม่เคยกินอย่างนี้ไหม ก็กินโดยโดยไม่ใส่อะไรก่อนแล้วกันเนาะ มันมันไม่ใช่บะหมี่ มันคือเส้นหมี่เหลือง เส้นหมี่เหลืองเส้นเล็กอ่ะเออ เส้นหมี่เหลืองเส้นเล็ก ก็ เป็นเส้นหมี่เหลืองเส้นเล็กอะ ส่วนน้ำเห็ดหอมอะไรเหมือนกันหมดเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกับกระเพาะปลาเหมือนทุกอย่าง ก็โอเคอะ เหมือนทุกอย่างเหมือนกระเพาะปลาหมดเลยครับ ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ร้านนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ใครแวะเวียนมาแถวนี้อย่าลืมกันนะครับ
ตอนนี้ก็เราก็ไปกินกันมาแล้วนะสำหรับ
อร่อย
ข้าวผัดปูช้างเผือกใช่ไหมเขาเขาเรียกข้าวผัดปูช้างเผือกอ่ะข้าวปูหน้าเวิ้งอ่ะอ่าเขาเรียกข้าวผัดปูหน้าเวิ้งตรงมัน เอ่อเขาจะจอด
รถเข็น
ที่ตั้งเขาจะอยู่ตรง ถนนเยาวราชนี่แหละก็คืออยู่ตรงทางตรงไปเยาวราชนะ อยู่ฝั่งเอ่ออยู่ตรงข้ามกับห้างทองใบแล้วก็ติดกับไอ้ซอย ไอ้ซอยเวิ้งนาครน่ะนาครเกษมอ่ะนะ โอเคแล้วเราก็ไปกินกันมาแล้วนะก็เราก็ไปกินอะไรมามั่ง
กินข้าวผัดปูกิน กระเพาะปลาน้ำแดงแล้วก็กินหมี่ฮ่องกงน้ำแดง
อ่าก็คือสาม สามอย่างนะ
สามอย่าง
ก็คือเอ่อผมจะบอกว่า เขาเป็นร้านอาหารจีนเก่านะก็ทำรสชาติแบบคนจีนอ่าอันนี้มันก็จะอร่อยแบบจีนๆนะก็คือเน้นพริกไทยเน้น
ใช่
ร้อนร้อนเผ็ดร้อนอ่ะ
เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนแบบสไตล์พริกไทยอ่ะก็คือถ้าเป็นพวกกระเพาะปลาก็จะเผ็ดร้อนสไตล์พริกไทย ประมาณนั้นก็อร่อยอร่อยมากเลยนะสำหรับผมเอ่อ ทั้งผัดหมี่ฮ่องกงทั้งเอ้ยไม่ใช่ทั้งหมี่ฮ่องกงน้ำแดงทั้ง กระเพาะปลาน้ำแดงอร่อยมากแต่ที่เด็ดของเขาที่เนี่ยอะไรคือข้าวผัดปูข้าวผัดปูอร่อยมากอ่ะ
ปลาน้ำแดง ข้าวผัดปู เขาใช้กรรเชียงปูแบบ
ก็คือปูเขาเนี่ยมีแต่กรรเชียงปู
อืม
มีแต่ส่วนกรรเชียงอ่ะส่วนส่วนใหญ่จะเป็นกรรเชียงนั่นเลยเขาจะไม่ใช้ส่วนอื่นเลยใช่ไหมไม่ใช้ส่วนเอ่อส่วนกล้าม
ไม่ใช่ส่วนเออส่วนขาอะไรหรือตัวอะไรเงี้ย
ส่วนอะไรพวกเนี้ย ก็คือใช้แต่กรรเชียงเดียวแล้วก็มันทำให้รสชาติออกมาดีนะแล้วก็ผัดแบบแห้งแห้งเกรียมอ่ะแห้งให้เกรียมติดติดกลิ่นไหม้
ข้าวข้าวเป็นเม็ดเม็ดอ่ะเออข้าวร่วนแบบเป็นเม็ดเม็ดอ่ะ
กระทะ เออ ล้วน แห้งล้วนอร่อยมากเลยนะ
ใช่
พอดีพอดีมากเขาผัดพอดีมากอ่ะ
อือหือ
ผัดแต่ว่าเขาไม่ได้ผัดไข่ให้มันรวมกันอ่ะก็คือผัด
คือเขาผัดไข่แยกอ่ะ
เหมือนมันผัดไก่ก่อน
ใช่
แล้วค่อยผัดข้าวลงไป
พอไข่เริ่มสุกอ่ะเขาค่อยใส่ข้าว
ไข่กับข้าวมันเลยไม่ค่อยรวมกันมันจะเหมือนกับเป็นข้าวผัดไข่อ่ะแต่ไม่ไม่ใช่แบบข้าวผัดที่แบบเป็นข้าวผัดทองคำอะไรเงี้ยนะนะข้าวผัดที่มันผสมกับ
อืม
ไข่เรียบร้อยแล้วอ่ะอ่าก็เหมือนผัดแยกกันไป
อืม ใช่
แล้วก็รสชาติโอเคมากนะครับรสชาติแบบ perfect นะครับเป็นข้าวผัดปูที่ผมกินกินแล้วอร่อยที่สุดที่เคยกินมาแล้ว
แล้วเขาจะผัดแค่หนึ่งกระทะต่อหนึ่งจานเท่านั้น
อืม ก็คือเขามีคนสองคนนะคนหนึ่งทำกับข้าวอย่างเดียวเลย
อืม
ทำอยู่คนเดียวสั่งมาร้อยเมนูก็ทำทีละจานทีละจานทีละทีละจานทีละอย่าง
ทำอยู่คนเดียว ใช่
อีกคนนึงก็คือเก็บตังค์
เดินเสิร์ฟเก็บโต๊ะเก็บตังค์
เสิร์ฟเก็บโต๊ะเก็บตังค์อย่างเดียวไม่ทำอาหารเลยเลยนอกจากทำแค่เนี้ย แต่ว่าไอ้คนทำข้าวผัดปูก็ทำโอ้โหทำอย่างเดียวเลยอ่ะ ก็คือทำจานต่อจานจานต่อจานจานต่อจานทำให้ได้ช้า ได้ช้ามากกว่าแต่คุณจะได้กินนี่คือรอนานรอจนหิวอะ
ใช่ แล้วตอนแต่ดีว่าตอนที่เราไปนั่งอ่ะยังไม่มีคนไง
อ่า ครับ
พอเราไปนั่งแป๊บนึงนะคนทยอยมาเต็มอ่ะ
ครับ
น่าจะมีประมาณ
ก็คือร้านเขาจะเปิดดึกหน่อยประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะร้านเปิดประมาณทุ่มทุ่มเศษๆครับ
หกเจ็ดโต๊ะอะเนาะ ใช่
แล้วก็ยาวไปจนขายหมดอ่ะคือขายหมดก็กลับบ้านแค่นั้นเอง
ก็แนะนำให้มาเร็วๆเนาะถ้าใครถ้าใครจะมา
อ่าครับก็อร่อยทุกอย่างนะผมแนะนำเป็นสไตล์จีนที่อร่อยมาก
ใครที่ชอบข้าวผัดปูนะลองมากินร้านนี้ดูจะบอกว่าอร่อย
The best เลย
The best โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ